ฮ้อนก็ฮ้อน
ก็แดดพุ่งเผาให้ตายเนาะ
<laughs> ได้มาแล้วก็สู้คือเก่าครับผม กว่าสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาท ผู้ใดว่ามาเฮ็ดงานเมืองนอกมันง่ายเนาะ ว่าแต่ข่อยมาเมืองนอกว่าแต่ข่อยมีเงินติเบิ่งข่อยหาแหน่ติ โอ้อยากบอกอยู่ โอ้คือไถปีนดีแท้ว่าร่องนี้วะ ร่องข่อยคือบ่เป็นจั่งซี้วะ ถึงยากก็ยากร่องข่อย เนี่ยมันคืออยู่เลิกแท้เงินน่ะ เงินมันอยู่เลิก
มันอยู่ในพลาสติกนี่แหละ
เออ เออ ปวดเอวปวดเอว มื้อนี้ก็มารื้อพลาสติก พลาสติกอ่าโค้งแตงโมนะครับผมพี่น้องโอ้กับบรรยากาศแดดร้อนๆครับผม ครับรื้อแล้วแล้วก็รื้อทั้งข้างออกแล้วก็สิพากันเอามาใส่ อ่าพลาสติกม้วนเฮ็ดเฮ็ดเป็นห่อนะครับบ่ให้มันปลิวนะครับมันเป็นเศษเล็กๆเศษน้อยๆนะครับ เอามาห่อห่อไว้นะครับ นะครับ